สวัสดีครับ ผมแชมป์เองครับ และนี่คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับ cryptocurrency และ Bitcoin มาสรุปให้เพื่อนฟังครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปในส่วนของวิเคราะห์กราฟนะครับ กลับมาแล้วนะครับ กลับมาแล้วหลังจาก โอ้หายไป หนึ่ง สัปดาห์นะครับ ก็มีไลฟ์เนาะเมื่อครั้งที่แล้วก็ได้การบ้านกันไปหลายตัว เดี๋ยววันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด เนี่ย เดี๋ยวมาสรุปภาพรวมตัวที่เราถือๆกัน รวมไปถึงการบ้านต่างๆนะครับว่าสถานการณ์พอร์ตพี่แชมป์ที่ถือเนี่ยก็จุดเข้าเดียวที่เพื่อนๆที่บอกไปนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของการบ้านเพิ่มเติมที่เอาไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยไปพิจารณาต่อในส่วนของเดือนหน้านะครับ เดือนหน้าเนี่ยพี่แชมป์เล็งตัวไหนไว้บ้าง วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้เราดูกัน เพื่อให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูแต่ละตัวที่พี่แชมป์ถือไว้ก่อนดีกว่านะครับว่าเนี่ยบิตคอยขึ้นมาขนาดนี้แล้วตัวไหนบวกอะไรยังไงกันบ้าง มาเริ่มที่ตัวแรกครับก็คือ Bitcoin นะครับ Bitcoin ตัวนี้พี่แชมป์มีการเข้าไปเนาะจากแผนที่บอกไว้แล้วในคลิปก่อนนะครับว่าอ่ะถ้าเกิดว่าโซนเนี้ยไม่หลุดเรามีโอกาสเข้าได้นะครับ ซึ่งตอนนี้บวกมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีขายหมูไปช่วงหนึ่งช่วงนี้ใช่ไหมที่กราฟขึ้นมากี่ขายหมูไปแล้วก็มาเข้าใหม่ช่วงนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้ากราฟดีกว่าว่า ตอนนี้มองว่าใกล้ใกล้จะยังไงดีเขาเรียกว่าอะไรดี ใกล้จะถึงจุด ที พี ไหมหรือว่ามีจุดอะไรที่ต้องระวังไหมสำหรับ Bitcoin Bitcoin เนี่ยอ่ะเดี๋ยวมาดูนี้นิดนึงนะครับภาพใหญ่หนึ่งถ้าเราดูจากคลิปก่อนเนี่ยผมเคยมีเล็งไว้แล้วเนาะว่ากราฟจะขึ้นเป็นลักษณะของขึ้นหนึ่งพักสองแบบนี้นะครับแล้วก็ขึ้นในส่วนของขึ้นสามนะครับที่เรากำลังอยู่ในปัจจุบันคือขึ้นสามที่เป็นสีเหลืองตรงนี้ ทีนี้เราก็จะไปเล่นขึ้นภายในกันเนาะซึ่งขึ้นภายในเนี่ยนะครับก็จะไปดูที่สี่ชั่วโมงเนี่ยสี่ชั่วโมงตัวขึ้นสามเนี่ยนะครับก็จะมีขึ้นภายในที่เป็นสีฟ้าใช่ไหมครับก็จะเป็นขึ้นหนึ่ง สอง สามพักสี่ขึ้นห้านะครับซึ่งตอนนี้เรากำลังตามขึ้นห้าอยู่แล้วก็ตอนนี้ในขึ้นห้าเองนะครับก็ต้องบอกว่าขึ้นห้าเองเนี่ยก็เหมือนจะจบแล้วนะครับใกล้จะยังไม่ยังไม่เหมือนสิใกล้จะจบแล้วเพราะว่าอันนี้ขึ้นขาสุดท้ายของเราเนาะจริงๆตรงเนี้ยเรามีแผนไว้สองแผนใช่ไหมที่เราเตรียมรับมือกันก็คือหนึ่งเลย แผนนี้ครับจะเป็นลักษณะของ ถ้ากรอบช่วงนี้ไม่หลุดใช่ไหมเราสามารถจะ เล็ง ในกรอบนี้หาจุดเข้าเพื่อเล่นเด้งขึ้นได้แต่ถ้าหลุดลงมาก็ stop loss ครับแล้วมารอที่แนว สี่หมื่นเจ็ดพัน กับ สี่หมื่นแปดพัน ซึ่งอย่างที่เห็นในภาพตอนนี้ก็คือไม่หลุดราคาวิ่งเบรกขึ้นไปแล้วนะครับราคาวิ่งเบรกขึ้นไปทุนพี่แชมป์เนี่ยที่เมื่อกี้ให้ดูเนาะก็คือทุนจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหกร้อย บริเวณโซนนี้อ่ะทำไมถึงเข้าโซนนี้เนาะอันนี้ให้ไว้เป็น case study ก่อนละกัน โซนนี้เนี่ยที่มันน่าเข้าเพราะว่า ใครเรียนเรื่อง Wyckoff ไปแล้วน่าจะรู้จักตัวที่เรียกว่าสปรินนะครับสปรินเนี่ยถ้าเรามาดูเนี่ยเราจะเห็นว่า กราฟอะ มันเกิดการวิ่งพักตัว แล้วมันลงมาทำแนวต้านตรงนี้เห็นไหมเนี่ยลงมาทำแนวต้านอยู่ สอง จุดเนี่ยซึ่งเราจะเห็นว่าเราเราลากเป็นเส้นแนวต้านเลย ทีนี้เราจะเห็นว่าราคามีการวิ่งพยายามวิ่งขึ้นแล้วหลุดลงมาไอการหลุดลงมาเห็นไหมว่ามันมีการเบรกแนวต้านออกมานิดนึง แต่การเบรกของมันเนี่ยอันเนี้ยบอกเป็นท่าพูดบ่อยมาไอการเบรกของมันตรงนี้เนี่ยมันมีการดึงกลับของราคาเนี่ยมีการดึงกลับมาพี่แชมป์ก็เลยมีการเข้าไปในโซนนี้แล้วก็วาง เอส แอล แบบใกล้ๆ ตัวเนี้ยอันเนี้ยคือเขาเรียกว่าอะไรดีเป็นไม้ที่ต้องเรียกว่าไม้เนี้ยเสี่ยงหน่อย จะไม่ใช่ character ที่ปกติพี่แชมป์เทรดเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันมีจังหวะมาพอดีก็ลองเข้าไปซึ่งเนี่ยแหละครับก็ได้ก้อนนี้มา run มาทีนี้อ่ะเรามาดูคลื่นห้าก้อนสุดท้ายสำหรับคนที่อยากจะไป run trend ต่อเนาะทำยังไงได้บ้าง ถ้าเราดูเนี่ยในคลื่นห้าที่เป็นคลื่นห้าใหญ่เนี่ยมันก็จะมีห้าสีขาวอยู่ข้างในใช่ไหมทีนี้ในห้าสีขาวตัวคลื่นห้าเองก็จะมีรหัสห้าของมัน ก็จะมีคลื่นห้าที่อยู่ข้างในของมันอีกทีหนึ่งดังนั้นเนี่ยข้างในก็จะเป็นคลื่นหนึ่งแบบนี้นะครับพักสองใช่ไหมขึ้นตอนนี้ยังเป็น segment เดียวอยู่ยาวๆเลยเป็นเทรนตั้งมาเลย อันเนี้ยเป็นคลื่นสามที่คาดว่ายังไม่จบนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะมีสี่พักขึ้นห้าแบบนี้ต่อได้ ดังนั้นโดยส่วนตัวมองว่าชุดเนี้ยน่าจะยังวิ่งขึ้นต่อได้นะครับยังมีคลื่นที่ยังไม่ complete นะครับยังมีคลื่นที่ยังไม่ complete ดังนั้นถ้าใครอยากจะ run trend ต่อ อันนี้พี่ยังก็ run เหมือนกันเนาะ run trend ต่อสามารถ run ได้เหมือนกัน แต่ต้องระวังบางทีคลื่นสี่เนี่ยมันนิดเดียวแล้วมันขึ้นห้ามันลงเร็วเลย มันแบบนี้ก็มีนะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้แล้วแต่เลยว่าใครจะไปตั้งจุด ที พี ประมาณไหน ตอนนี้หลักๆเลยที่พี่แชมป์เล็งเป้าไว้เบื้องต้นนะครับ คือโซนประมาณ หกหมื่น เลย ซึ่งไม่ไม่ไกลนะครับ โอ้ถือว่านี่เรากำลังจะเข้าสู่ bull run กันแล้วนะครับ แต่ก็ไม่น่าแปลกเนาะรอบ halving ใกล้แล้วเดือนเมษายนนะครับ ก็ช่วงนี้แหละน่าจะได้วิ่งวิ่งกัน ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ถือไว้แน่นๆนะครับ จริงๆไอ้คลื่นที่ผมนับมาเนี่ยจริงๆไม่ต้องซีเรียสมาก เน้น run trend เพราะว่าไม่แน่ชุดนี้อาจจะไม่ใช่สามนะครับอาจจะไม่ใช่สามที่เขาเรียกว่าอะไรดี อาจจะไม่ใช่คลื่นสามแบบธรรมดาก็ได้ มันอาจจะเป็นสาม extension กลายเป็นห้าชุดนี้ขยายไปไกลก็ได้ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เนี่ยถ้าเราดูภาพรวมก็คือ ผมมองว่าถ้าเกิดว่าคลื่นนี้ดูสีเหลืองนะครับคลื่นหนึ่งคลื่นสองคลื่นสามตรงนี้จบ complete แล้ว เดี๋ยวมันจะต้องพักสี่นะครับเพื่อขึ้นขึ้นห้าต่อเนี่ยอันนี้ก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง ตอนนี้เรามองดูเป้าขึ้นสามหน่อยเนี่ยครับเป้าขึ้นสามตอนนี้เราถึงเป้า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แล้ว มองเป็นขึ้นสามได้แล้วใช่ไหมครับครั้งที่แล้วในคลิปที่เราที่พูดไป อันเนี้ยเรามองเป้าต่อไปคือ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด คือ หกหมื่นห้าพัน อันนี้คืออันนี้คือเกือบเกือบ high นะเออก็ ลองลุ้นดูแต่ว่าอันนี้พี่แชมป์เบื้องต้นมองไว้ หกหมื่น ก่อน มองไว้ หกหมื่น ก่อนยังไม่อะไรมากนะครับ ก็อันนี้สำหรับ Bitcoin ไปทำการบ้านดู ใครที่ไม่อยากจะไปนับคลื่นภายในไม่ได้มีพื้นฐาน Elliott Wave ทำไงดี สี่ ชั่วโมงนะครับ เวลาเราเจอว่ากราฟเป็น sideway อย่างนี้แล้วเบรกใช่ไหมเวลามันเบรกฉีกแบบนี้ อันนี้เป็นเทคนิคนะ เจอ sideway ถือว่าเป็นการ accumulation คือสะสมของ แล้วเบรกกรอบไป เจอ sideway แบบนี้สามารถที่จะใช้เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ สีส้มนะครับ สีส้มเส้นนี้นะ เส้นสองนะ ช่วย run ได้ใน สี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าตราบใดยังไม่หลุดก็จะถือไปเรื่อย พี่แชมป์จะใช้เส้นนี้ในการช่วย run เหมือนกัน ถ้ายังไม่หลุดก็จะถือไปเรื่อยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าถึงเป้า หกหมื่น ก่อน แล้วมันเกิดการกลับตัว พี่แชมป์อาจจะ ที พี ตรงนั้น แต่ถ้ายังไม่ถึงเป้าเนี่ยใช้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ run นะครับ โอเค อันนี้สำหรับตัว btc ตัวต่อมาครับ การบ้านของเราที่วางกันไว้หลักๆเลยจะมีอยู่ อ่า โอ้ สองสามตัวนะหลักๆ ก็จะมี ซี ที เอ็กซ์ ซี ตัวนี้ อ่า กำไร สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อ่ะ ต้องบอกว่าของพี่แชมป์เป็นถือ spot นะครับ อ่ะ ตัวนี้กำไร สี่สิบ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วจากตรงนี้ run มาเนาะ เอ่อ ถึงเป้าขายไปแล้ว แต่ว่าพี่แชมป์มานับโครงสร้างใหม่นะครับ มานับโครงสร้างใหม่วันก่อนไล่กับ member แล้วมี member ให้ไอเดียน่าสนใจมาเลยคิดว่า เอ๊ะ เป็นไปได้ไหมอย่างนี้ถือต่อดีกว่า นั่นคือกรณีที่ชุดเนี้ยครับ เป็น ห้า ขยาย อ่า เป็น ห้า ขยาย คือ ห้า ขยายยังไง นี่ครับ ตอนแรกเนี่ยมองไว้แค่นี้ ชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหม แล้วก็ขึ้น ห้า ตรงนี้จบแค่นี้ใช่ไหม แต่ว่าพอเรามาเห็นอันเนี้ยครับ พอเรามาเห็นตัวนี้ นี่ เรามาเห็น ลักษณะของคลื่น ที่มีการวิ่ง นะครับ มีการวิ่งเป็นคล้ายๆ diag อ่า diag ซึ่งตอนแรกเนี่ยคิดว่ามันเป็น ending diag นะ ก็คือเป็น ห้า จบตรงนี้เลย แต่เนี่ย จุดที่ทำให้กาวต่อได้คือชุดนี้ครับ ชุดที่มีการวิ่งมาเป็นคลื่น A ขึ้นขึ้น B นะครับ จากนั้นลง C นะครับ จะสังเกตเห็นว่าไอการวิ่ง A B C ชุดนี้เนี่ยนะครับ วิ่ง correction A B C sideways ชุดนี้เนี่ย มันมีลักษณะเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรดี เหมือนกับตัว เป็น strong B C fail ถ้าเราวัดเนี่ยนะครับ ถ้าเราวัด Fibo จากขึ้น A ขึ้นไปเนี่ย จะเห็นว่าเนี่ยไอตัวเนี้ยมันเลยเป้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาแล้วมันเกือบจะแตะ หนึ่งร้อยหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ซึ่งมันจะมองเป็นเคสของตัว strong B C fail ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยพอ C มันไม่ลงต่ำกว่าขา A ปุ๊บ พี่แชมป์มองมองต่อเลย มองขึ้นต่อ แต่เนี่ยถ้าเรามองดีๆ ตรงเนี้ย ใครจะมาตั้งหลักเล่นในส่วนของตัว triangle ก็สามารถทำได้นะครับ จริงๆตัวนี้ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่สำหรับคนที่ถืออยู่อะคือคนที่ถืออยู่เราก็ run กันปกติเนาะเนี่ยก็ run trend ขึ้นมาเรื่อยยก high ยก low run trend มาเรื่อย แต่สำหรับคนที่ อาจจะเพิ่งจะมีจุดเข้าตัวเนี้ยโซนเนี้ย เข้าได้อยู่นะครับสำหรับ ซี ที เอ็กซ์ ซี โซนเนี้ยเนี่ย triangle setup มันมา เห็นปะสมมุติว่ามันเป็น triangle วิ่งออกข้าง แล้วมันเบรกปึ๊ก อย่างเงี้ยเราสามารถจะวาง เอส แอล ไว้ใต้นี้แล้วเล่นชุดเบรกนี้ได้ อันนี้ลุ้นไปนะครับ ซึ่งอันนี้พี่แชมป์ก็มองไปเลยว่า ห้า เนี่ยอาจจะเป็น ห้า ขยายได้ ชุดนี้เป็นขึ้น หนึ่ง เป็น สอง ที่เป็น strong B ใช่ไหมครับ วิ่งขึ้น สาม สี่ ห้า เป้ายังไม่รู้อะ run ไปก่อนนะเน้น run trend ยก high ยก low ไปก่อน เป้าค่อยไปว่ากันนะครับใช้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ที่ สี่ ชั่วโมง run ได้ไหม ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเบรกไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเบรกขาดไปเนาะวิ่งแท่งยาวฉีกออกไปนะเราสามารถใช้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ที่ สี่ ชั่วโมง เส้นสีส้มเนี่ยช่วย run ได้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นตัวที่ให้พิจารณากัน คิดว่าอ่ะมีโอกาสใครออกไปแล้วมีโอกาสเรียนที่แล้วโซนเนี้ยนะครับสามารถจะกลับเข้ามาเล่นได้ส่วนตัวต่อมาครับ อันนี้ก็เป็นการบ้านของเราเหมือนกันโอ้การบ้านแต่ละตัวที่ถือมาเกินเดือนแล้วมั้งเนี่ยเอ่อ ซี เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ซี เอฟ เอ็กซ์ ก็ตอนนี้ก็กำไรอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจุดเข้าจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ใช่ไหมอ่ะจุดเข้าอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ก็ของเรามันเล่นกันโซนนี้เนาะก็คือตัว Rally Base Rally ใช่ไหมเนี่ยเราเข้าจริงๆ คือเราเข้ากันข้างล่างตรงนี้ นี่ครับโซน demand zone ตรงนี้ใช่ไหมนี่แล้วก็จะมี Rally Base แล้วก็ Rally ใช่ไหมเราก็มาเข้าซ้ำในโซนนี้กัน หรือบางคนอาจจะเข้าช่วงนี้ก็ได้ไม่ผิดใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็เนี่ยครับกราฟก็วิ่งมาเหมือนจะบีบเข้าเป็น wedge ถ้าตัวเนี้ยมันจะมี สอง กรณีที่มองได้ wedge ตัวเนี้ยบางทีมันเป็น wedge ที่ค่อนข้างจะจะดู bullish มันไม่ใช่ wedge แบบแบบเป็น ending อ่ะถ้าตัวเนี้ยไม่หลุดพี่แชมป์ไม่ออกนะ ถ้าตัวนี้ไม่หลุดลงมาเนี่ยไม่ออกถือไปเรื่อยเพราะบางทีมันสามารถวิ่งต่อขึ้นได้ ตอนนี้มันถึงเป้า ที พี ที่หนึ่งแล้วเนี่ย ที พี หนึ่ง ก็คือที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ เป้า ที พี หนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสองห้า ลุ้น ที พี สอง อยู่คือ ศูนย์จุดสามหนึ่งหกหก นะครับ ก็อันเนี้ยเป็นการบ้านที่ก็อยากให้ลองถือต่อกัน สังเกตนะแต่ละตัวพี่แชมป์มามือเหนียวมากเลยเห็นปะไม่ค่อยไม่ค่อยปล่อย ไม่ค่อยปล่อย คือตัวไหนมัน run trend ได้เรา run ให้สุดเทรนนะครับ ตัวไหน run trend ได้มันอาจจะช้าหน่อยอะไรหน่อย แต่บางทีถ้าเกิดว่าทรงมันยังไม่ใช่อ่ะ ทรงมันยังไม่ใช่แบบกลับตัวเป็นขาลงอ่ะ เราก็เน้นถือไว้ครับ แล้วก็ใช้วิธีแบบถ้าเราห่วงกำไรอ่ะ ใช้วิธีเลื่อน stop loss ได้เห็นป่ะเอาขึ้นมาบังทุนบังทุนได้เหมือนกัน ส่วนตัวต่อมาตัวนี้ดีใจมาก <laughs> ดีใจมาก รอบนี้มันมันพุ่งสักทีนะครับ นั่นคือ ดี วาย ดี เอ็กซ์ เนาะหลังจากที่เราโดน stop loss ไปรอบที่แล้ว อ่ะ รอบนี้ come back นะครับ จากทรงนี้ใช่ไหมที่เราให้ไว้ก็คือกราฟ correction ลงมา แล้วก็ให้จริงๆให้เริ่มตั้งแต่เข้าตั้งแต่ช่วงช่วงเบรกใช่ไหมครับ ช่วงเบรกช่วงนี้นี่ช่วงเบรกช่วงนี้นะครับ จากที่มันเนี่ยมีการวิ่งลงมาทำเนี่ยจริงๆมันเป็นท่า rally base rally นะ คือชุดนี้เป็น rally ขึ้นมา ตรงนี้ทำเป็น base ใช่ไหมครับ เป็น demand zone เป็น base แล้วก็ตรงนี้แรลลี่ขึ้นไป พอกราฟกลับเขาพักเข้ามาในโซน base อีกครั้งเราก็จริงๆเนี่ยบางคนถ้าตาหูหูตาไวหน่อยอาจจะเข้าตั้งแต่ช่วงโซนนี้ก็ได้ แต่ว่าพี่แชมป์เนี่ยช้าไปนิดนึง ก็เลยมาเข้าโซนนี้แล้วก็มาเข้าอีกไม้หนึ่งช่วงมันเบรกออกมานะครับ ก็ตอนนี้ก็กำไรอยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ดีใจตัวนี้มันตัวนี้เราโดนโดนไปรอบหนึ่งแล้วเนาะ รอบนี้พลิกได้ที เป้าแรกนะครับ เป้า ที พี แรกที่ สามจุดสี่แปดแปด นะครับอ่ะ ที พี นี้วัดยังไงเนาะ ที พี นี้วัดจากอย่างนี้ครับ คือเรามองไปเลยว่าชุดนี้อาจจะเป็น หนึ่งพักสองอย่างนี้เนาะ ก็ตี Fibo ไปอย่างนี้ เนี่ยครับ เนี่ยเป้าแรกที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าแบบนี้นี่เป้าแรกที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดสี่แปด สามจุดสี่แปดแปดแปดหก แถวนี้นะครับ ส่วนเป้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นี่จะอยู่ที่ประมาณ สี่ นะครับ ก็ผมลุ้นเป้า สอง อยู่นะครับ ก็ run กันต่อเนาะสำหรับตัว ดี วาย ดี เอ็กซ์ นะครับ ส่วนตัวต่อมาครับ อืม เปเป้นะครับ จริงๆตัวนี้เป็นการบ้านที่ผมมองว่าทรงสวยมาก ให้ข้อสังเกตไปแล้วเมื่อในไลฟ์วันพุธที่ผ่านมานะ แล้วก็เป็นการบ้านของทาง member ด้วยนี่ครับ เป็นการบ้านทาง member ที่ ทรงอ่ะมันมันมาแล้วเนี่ยเห็นป่าวว่ากราฟอ่ะมันพุ่งขึ้นมาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พัก A B C เห็นป่ะเนี่ยแล้วทรงมันจ่อ ถ้าเราตีเป็นเส้น trend line อย่างเงี้ยจะเป็นทรงทรงแฟตนะครับ เป็นทรง bullish flat ที่รอเบรกนะครับ ก็ค่อนข้างน่าสนใจสังเกตไหมเนี่ยกราฟวิ่งลงมาปุ๊บเนี่ยไม่รู้ Elliott Wave ก็รอเล่นเบรกก็ได้ พี่แชมป์ก็ไปรอเล่นเบรกเหมือนกัน คือก็จริงๆเนี่ยเล็งเข้าไว้ตั้งแต่ช่วงนี้แล้ว แต่รอเบรกดีกว่าก็เลยเนี่ยครับได้มาเข้าช่วงโซนนี้ entry โซนนี้ ซึ่งตอนนี้ก็บวกมาแล้วครับประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็โอ้โหแบบเขาเรียกว่าแรงมากเปเป้นะครับเมื่อวานขึ้นรวดเดียวเลยนะครับเมื่อวานขึ้นรวดเดียวเลย ทีนี้อ่ะเรามาดู กันก่อนดีกว่าสำหรับใครที่เข้าไปเนาะว่าอ่ะ พี่แชมป์เล็งเป้าไหนไว้บ้าง แน่นอนเป้าแรก ที พี หนึ่ง ถึงแล้วเนี่ยเราวัดจาก Fibo ง่ายๆครับเราเราผมมองเป็นคลื่นสามไปเลย ก็คือวัด Fibo เนาะก็เดี๋ยวตีให้ดูอีกรอบนะครับ ตรงนี้เป็นฐานขึ้นหนึ่งใช่ไหมครับ ขึ้นมา ที่ปลายขึ้นหนึ่งจากนั้นเอามาวางไว้ที่ใต้ขึ้นสองนะครับเนี่ยมันจะมีเป้าที่ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงแล้วก็ศูนย์จุดไอ้ประมาณ สองศูนย์สอง ใช่ไหมครับ เล็งเป้าสามไว้อยู่ อันเนี้ย run ต่อนะครับอันนี้ run ต่อสำหรับใครจะไปลองหาจังหวะเล่นเนี่ย ถ้าจะเล่นตัวเปเป้ตอนนี้ ถ้าดูจากภาพใหญ่ time frame day เล่นไม่ค่อยได้แล้วนะครับ เล่นยาก เพราะว่ากราฟเนี่ยมันมัน bullish แล้วเราจะเล่นเราต้องไปจับจังหวะดูในคลื่นย่อยคลื่นสี่ชั่วโมงอย่างเงี้ยเห็นปะสังเกตยังไม่เห็นอะไรสมมตินะ ถ้าพี่แจมจะไปหาจุดเข้าแบบแบบอยากไปไล่ราคา อยากไปเล่น swing trade ในเทรนใช่ไหมเนี่ยเข้าไปสี่ชั่วโมงยังไม่เห็นอะไร เข้าไปดูนะครับสักหนึ่งชั่วโมงก็ยังไม่เห็นอะไร อาจจะไปดูสักสิบห้านาทีอ่ะเนี่ยสิบห้านาทีก็จะเริ่มมีทรงหน่อยแล้วสิบห้านาทีเนี่ยเราจะเห็นว่ากราฟมันก็จะมีทรงแฟตเห็นปะภายในอย่างนี้เนี่ย ทรงแฟลตภายในอย่างนี้ ถ้ายังตอนนี้กราฟมันเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ เราต้องมองหน้าขึ้นอยู่แล้ว อย่าไป short สวนนะครับ ใจเย็นๆนะ เนี่ยถ้าไป break flat ออกไปก็สามารถจะเข้าได้เลยจากโซน สิบห้า นาที เนี่ยเราก็เล่นเป็นจังหวะเป็นรอบเป็นหมุนๆไปเนาะ อันนี้อันนี้คือกรณีที่ใครอยากไปเล่นสั้นนะครับ แต่ว่าคลิปเล่นสั้นอันเนี้ย ส่วนใหญ่ อยากเล่นสั้นต้องไปเล่นกันเอง เพราะว่า มันบอกไม่ทันหรอกนะครับ มันไวมากนะ อันนี้สำหรับในส่วนของตัวเปเป้นะครับ มองว่าน่าจะไปได้ต่ออ่ะทีนี้อีกตัวหนึ่งเพราะตัวนี้เพื่อนๆ หลายคนที่เทรดใน Exchange ไทยกันอยู่ก็เล่นกันเยอะก็คือตัวครับนะครับครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่านี่ครับ เรายังมองที่เราเข้ากันตั้งแต่ตรงนี้เนาะเข้าตั้งแต่ เจ็ดสิบสอง ตอนนี้มันยังผมมองว่ายังขึ้นขึ้นห้าไม่จบ เพราะว่าเรานับกันมาใช่ไหมครับ เรานับเรานับชุดนี้ก็คือขึ้นหนึ่งขึ้นสองขึ้นสามพักสี่ใช่ไหมเข้ากันโซนขึ้นสี่แล้วก็ขึ้นขึ้นห้าผมมองว่าขึ้นห้านี้ยังไม่จบ ก็เลยยังถืออยู่ เพราะว่าชุดห้าเนี่ยอย่างที่รู้เนาะว่าขึ้นภายในก็ต้องประกอบไปด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยน่าจะยังขาดขึ้นห้าที่เป็น new high อีกสักขาหนึ่งนะครับ ดังนั้นตัวนี้รอก็อย่างที่บอกไปเป้าเล็งไว้ประมาณ หนึ่งร้อย นะครับ ดังนั้นประมาณนี้นะสำหรับครับนะครับ ก็โอเค ห้าตัวนี้ก็น่าจะเป็น ห้า ตัวหลักๆที่ที่ที่มีให้การบ้านไป จริงๆมันมีการบ้านตัวอื่นอีกเนาะแต่ว่าพี่แชมป์ไม่ได้เข้าเท่าไหร่ก็มีบนตัวขายไปแล้ว โอเค ทีนี้ฟังพี่แชมป์โมเสร็จแล้วนะครับสำหรับ ห้า ตัว หก ตัวเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการบ้านแล้วก็ตัวที่พี่แชมป์ติดลบอยู่กันบ้าง เพราะว่าไอ้ตัวที่ติดลบอยู่นี่แหละการบ้านนะยังถืออยู่นะอ่ะก็มาดูที่ตัวแรกนั่นคือ Magic นะครับ Magic เนี่ย ตอนนี้ลบอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับลบอยู่ หกเปอร์เซ็นต์อ่ะมาดูภาพนิดนึง Magic พี่แชมป์เข้าจากตรงตรงไหนนะครับ คือต้องให้ดูภาพใหญ่ก่อน ภาพใหญ่ Magic เนี่ยถ้าเราดูนะครับ ภาพใหญ่ Magic ก็คือกราฟเนี่ยมันวิ่งมาเป็นเทรนขาขึ้น เห็นปะสังเกตนะ วิ่งมาเป็นเทรนขาขึ้นปึ๊บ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 จากนั้นเนี่ยเขาเกิดช่วง sideway ในโซนนี้ฟับฟับฟับไอโซน sideway ตรงเนี้ยเนี่ยพี่แชมป์มองเป็นลักษณะของ A B C ก็ได้ อาจจะเป็นอะไรก็ได้ มองอยู่ตรงนี้อยู่ แล้วคิดว่าเออมันมีสามสวิง มีโอกาสที่จะไปได้ต่อประเด็นคือครับ เราจะเห็นว่ากราฟเนี่ยมันก็สามารถมองเป็น ascending triangle หรือ triangle ที่เป็นลักษณะที่มันมีการบีบเข้าเป็นฝั่งขาขึ้นอย่างนี้เนาะอ่าอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่า ascending triangle แต่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ครับที่มันเป็นแบบนี้เนาะเนี่ยบีบเข้าแต่ว่ากราฟต่ำลงเรื่อยๆแบบนี้ high ต่ำลงเรื่อยๆ อย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่า descending triangle ซึ่งจะมีสองท่าที่แตกต่างกันเนาะแต่ต้องไม่ซีเรียสมองไว้จริงๆทั้งหมดมันก็คือสามเหลี่ยมมาแหละนะครับก็อันนี้มองว่าชุดของมันเนี่ยเห็นป่ะทำ ascending triangle แล้วแล้วเบรกขึ้นไม่ได้พี่แชมป์เลยเข้าตั้งแต่ตอนตอนเบรกนี่ เข้าที่ยอดเลยครับปลายยอดเลยเนี่ยอย่างชำนาญเลย แต่ว่าวาง เอส แอล ไว้นะ เอส แอล ก็จะอยู่ที่เนี่ยครับใต้ low ตรงนี้โซนประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ซึ่งตอนนี้มันเกือบลงมาแตะโดนเหมือนกันนะ แต่ว่าก็หมุนกลับขึ้นไปได้ ตอนนี้ยังถืออยู่นะครับ แล้วก็มองว่าใครที่อยากจะมาลองเล่นตามดูเนี่ย มันสามารถที่จะเล่นได้ไม่ยากเพราะว่าเนี่ยจุดติดลบค่อนข้างจะใกล้นะครับประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ของพี่แชมป์พอดีมีถัวด้วย ตอนแรกพี่แชมป์ซื้อที่ยอดใช่ไหม ไม้หนึ่งเพราะการตกรถแล้วก็พอมันลงมาก็มีถัวเพิ่มเข้าไปก็เลยติดลบประมาณหกอย่างนี้ทุนก็ประมาณ หนึ่งจุดสอง ประมาณนี้ครับก็เลยตอนนี้ยัง run อยู่นะครับยัง run อยู่ก็อันนี้ลองพิจารณากันดูนะครับว่าเผื่อใครอยากจะลุ้นเล่นไปด้วยไหมแต่ stop loss อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าสองห้า นะครับก็ไประวังระวังให้ดีเอาดูตัวต่อมาครับที่คิดว่าน่าจะเป็นการบ้านที่โอเคอยู่นั่นคือตัวเซต้าครับเซต้าจริงๆเราเคยมีการบ้านรอบที่แล้วตรงโซนนี้เนาะเล่นเด้งขึ้นมานะครับแต่ผมขายหมูขายหมูตรงนี้แล้วมันขึ้นมาต่ออีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับกลับมาแก้แค้นแล้วเราเจอกราฟชุดนี้เห็นป่ะว่ามันพักย่อมาเป็นโซน sideway แบบนี้ซึ่งการพักย่อมันเป็นโซน sideway แบบนี้เราจะมองเป็นเหมือนรูปธงใช่ไหมหรือว่า bullish flag อ่ะซึ่งถ้าเบรกเราก็จะเล่นซึ่งเราเห็นแท่งนี้ไหมแท่งนี้เบรกออกมาแล้วพี่แชมป์ก็เลยเพิ่งเข้าไปนะครับเข้าไปโซนประมาณนี้นะครับก็อันนี้มองชุดนี้วิ่งขึ้นต่อนะครับเป้ายังเท่าไหร่ไม่รู้เพราะมันไม่มีแนวต้านอยู่ข้างบนเลยแต่ก็ลอง run ไปก่อนถ้าถ้าคิดไว้คร่าวๆเป้าที่เราคิดไว้ในใจเนี่ยอาจจะมองชุดนี้เป็นการวิ่งขึ้น A B C ก็ได้ครับก็อาจจะวางเป้าไว้ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือตรงประมาณ สามจุดแปด เลยอันนี้ไม่รู้จะเวอร์ไปไหมนะแต่ว่าไม่มีเป้าข้างบนจริงๆก็เลยไม่ ไม่มั่นใจว่าจะไปยังไงอาจจะใช้วิธี run trend ก็ได้สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นตัวนี้เพราะอันเนี้ยมีแค่สัญญาณ break pure ๆเลยมีแค่สัญญาณ break pure ๆเลยเนี่ยเนี่ยยังไม่ได้วิ่งด้วยซ้ำนะครับเพิ่งจะเบรกมาเป็นแท่งแรก อาจจะใช้รอบที่แล้วต้องไปดูเนี่ยเราอาจจะมาจับจากรอบที่แล้วไอ้กอนที่มันวิ่งขึ้นเนี่ยว่าเส้นอะไรมันเอาอยู่เนี่ยครับเราสังเกตว่าเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบที่หนึ่งชั่วโมงเอาอยู่นะเอ่อสี่ชั่วโมงใช้ยังไม่ได้เนาะเพราะว่าเส้นไม่พอนะครับเพราะว่ากราฟมันเพิ่งมาเราเลยมาใช้หนึ่งชั่วโมงแทนเนี่ย อี เอ็ม เอ ห้าสิบที่หนึ่งชั่วโมงเอาอยู่นะครับแล้วพอหลุดพอหลุดจริงๆจังๆมันค่อยพักตัวลงมาเนาะดังนั้นอันนี้เหมือนกันเราอาจจะใช้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบที่หนึ่งชั่วโมงครับลอง run ดูก็ได้สำหรับตัวเซต้านะครับส่วนตัวต่อมาอันนี้จะทรงคล้ายกันครับมีสองตัวนั่นคือเบลอันนี้เล่นภาพใหญ่เลยสำหรับสายเอาใจสาย spot บ้างสายเล่นสั้นบ่อยแล้วเบลนี่ครับเบลเพิ่ง break triangle ออกมาเลยนะครับอันนี้ <coughs> ภาพรวมคือมองยาวเป็นเน้นเป็น spot นะเพราะว่าจุด stop loss ค่อนข้างไกล stop loss เนี่ยผมมองไว้ประมาณ ศูนย์จุดห้า เลยประมาณถ้าเทียบกับราคาตอนนี้เนาะประมาณเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเวลาเราคำนวณเนี่ยเราก็คำนวณสมมติเราลงเงินหมื่นหนึ่งใช่ไหมครับลงเงินหมื่นหนึ่งถ้าเสีย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเสีย สามพันห้าร้อย ลงเงินแสนหนึ่งเสีย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามหมื่นห้าพัน ดังนั้นเนี่ยเวลาเราลงเราต้องคำนวณย้อนกลับแบบนี้ด้วยดูว่าจุดไหนที่เรารู้สึกว่าเราลงมาเสียติดลบแล้วเรารับได้มันจะไม่ได้เป็นการ overtrade เนาะหรืออันเนี้ย ผมมองว่าถ้าบางใครบางคนแบบเน้นจะ ทิ้งลืมเลยก็พอได้ครับแต่อันนี้เรารอเล่นต่อไปเพราะว่าตอนนี้กราฟต้องบอกอย่างที่บอกกราฟ btc มันขึ้นมาขึ้นห้าแล้วมันอาจจะ ขึ้นต่ออีกนิดหน่อยได้แต่ว่าเราไม่รู้ว่าไอการขึ้นต่ออย่างเงี้ยมันจะส่งผลให้กราฟชุดพวกนี้วิ่งขึ้นด้วยไหมถ้ามันไม่วิ่งแล้วกราฟ btc เกิดทิ้งแรงขึ้นมาเป็นแรงขึ้นสี่จริงๆใช่ไหม พวกนี้มันอาจจะต้องย่อก่อน พวกนี้อาจจะต้องย่อพักลงมาก่อน ซึ่งอ่ะไม่แน่ตอนนั้นอาจจะได้ทุนดีก็ได้ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดแผนที่เล่นอาจจะเป็นซื้อก่อนกันตกรถหนึ่งไม้ รอพักลงมา retest โซนแนวรับเนาะโซนที่มันเป็นเส้น trend line เนาะอีกสักหนึ่งไม้ก็ได้นะครับ อันนี้สำหรับเบล อีกตัวต่อมา Matic ครับ ทรงเดียวกับเบลเลยนี่ทรงเดียวกัน Matic ก็จริงๆ Matic เนี่ย ถ้าเราสังเกตดูดี จะเห็นว่าถ้าเราเปลี่ยนตัว regular ไปเป็นกราฟ log อ่ะ อันนี้ภาพเป็นชัดกว่า คือเราสามารถสามารถมอง triangle ชุดเนี้ยนะครับ เนี่ยมันคือสามเหลี่ยมเราสังเกตดู เนี่ยมันคือสามเหลี่ยม เห็นปะปึ๊บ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 ถ้าเรามอง triangle ชุดนี้จริงๆ เราสามารถมองเป็นมองเป็นคลื่นสี่ได้นะ อ่า เอาตรงๆ เรามองเป็นคลื่นสี่ได้ คือยังไงครับ ชุดนี้วิ่ง หนึ่ง สอง ใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า A B C D E เป็นคลื่นสี่อย่างนี้ขึ้นห้าได้ เนี่ย อันนี้มองเป็น triangle จะมองเป็น ถ้ามองถ้ามองด้วยกราฟ log อ่ะจะมองได้นะครับ แต่ถ้าไม่ไม่อยากกราฟ log ก็เป็นเป็นกราฟแนว regular linear ปกติก็ได้นะครับ เราต้องมาลากเส้นใหม่กันนั่นเอง เนี่ยก็สามารถมองจากท่า break out อย่างนี้ง่ายๆได้เหมือนกัน เป็นเบรกสามเหลี่ยม ซึ่งอันเนี้ยก็ลุ้นอยู่ Matic เนี่ยค่อนข้าง ผมมองไว้ bullish ประมาณนึงเลยนะ ผมมองไว้ bullish มานึง อันนี้สำหรับ spot นะสองตัวล่าง อันนี้สายถือยาวๆ spot อยากเล่นเงินก็ได้ แต่ตัวตัวเอาจริงส่วนใหญ่ผมก็เล่น spot หมด <laughs> เอาจริงส่วนใหญ่ก็เล่น spot หมด ดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเป็นสี่ตัวที่ที่หามาให้นะครับที่ที่ทำการบ้านมาให้ คือจริงๆไม่ใช่หรอกเล่นเองนั่นแหละ แต่ก็รู้สึกว่าทรงมันสวยก็เลยเอามาเล่าให้ฟังกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยลองไปพิจารณากันดูอ่ะทีนี้มีหลายคนถามถึงเรื่อง BNB มาช่วงนี้อ่ะ BNB เป็นยังไงบ้าง BNB เป็นตัวหนึ่งที่พี่แชมป์ถือไว้อย่างที่เคยบอกเนาะถือไว้เพื่อจะเอาไปใส่ในพวก BNB Vault ใส่ในพวก Launchpad Launchpool ในฝั่ง BNB เนี่ยซึ่งตอนนี้ก็ใส่อยู่แหละก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ว่ากราฟก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะเนี่ยขึ้นมาเยอะจริงๆ จุดเข้าก่อนหน้านี้มันจะมีโซนนี้ที่วิ่ง sideway ออกแล้วเบรกอ่ะเนี่ยก็เข้ามา ซึ่งอืมก็มองว่าก็ถือไปเรื่อยนะครับ <laughs> ก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรสำหรับคนถามมาเนาะก็ถือไปเรื่อย run trend ง่ายๆก็ได้เนี่ย อี เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ที่ สี่ ชั่วโมงช่วย run ก้อนนี้ก็ได้ นี่สำหรับคนไปเล่น future เนาะของพี่แชมป์ก็ไม่คิดอะไรอะถือไปนะครับใส่ launchpad launchpool อะไรวางไว้เรื่อยๆนะครับช่วงนี้มันมีตัวใหม่อยู่นี่ใครที่ถือ BNB อยู่ฝั่ง Binance นะครับก็สามารถจะจะไปฝากไว้นั้นก็ได้นะ ถ้าไม่กลัวว่าราคาถ้าไม่กลัวว่าช่วงนี้ราคาจะผันผวน อืมแต่เนื่องจากทุนพี่ค่อนข้างโอเค ทุนอยู่ข้างล่างเลย ก็เลย run มาเรื่อยๆครับอ่ะประมาณนี้เนาะสำหรับภาพรวมทั้งหมดเป็นไงบ้างครับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าน่าจะได้การบ้านไปทำมาหลายตัวเนาะส่วนใครที่อาจจะ มีอะไรที่พี่แชมป์เคยพูดไปแล้วเขาต้องบอกว่าเวลาเราไลฟ์หรืออะไรอย่างเงี้ยพูดหลายตัวนะครับพูดหลายตัวมันจำไม่ได้นะว่าตัวไหนอะไรบ้างแต่ว่าพี่ก็จะยกมาตัวเฉพาะตัวตัวที่พี่ยังเล่นยังถือ position อยู่ส่วนใหญ่ ดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยใครที่มีตัวไหนที่อยากจะ recall พี่ให้พี่ช่วยพูดเนี่ยสามารถจะทำได้ หรือจริงๆจะไปรอวันพุธแล้วเรามาคุยกันทีเดียววันพุธวันพุธเลยก็ได้นะครับ ถ้าใครมีคำถามมาก่อนก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้เองนะครับพี่แชมป์เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับ สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะครับที่กำลังมองหา Hardware Wallet เอาไว้เก็บ Bitcoin และเหรียญ crypto ของเรายาวๆ แบบมั่นใจ วันนี้พี่แชมป์มานำเสนอในส่วนของ Ukiss Hardware Wallet ที่มีจุดเด่นในเรื่องของการที่เราไม่จำเป็นจะต้องเก็บ Seed Phrase ไว้กับตัว แต่จะใช้ตัว R Key เป็นตัวเก็บ Private Key ของเราไว้ให้ทำให้เราไม่ต้องกังวลว่า Seed Phrase ของเราจะสูญหายหรือรหัสหลุดออกไปสู่มิจฉาชีพ และนอกจากนี้ในปี สองพันยี่สิบสี่ ทาง Ukiss ยังมีแคมเปญ Anti Seed Phrase Club Mystery Box สำหรับผู้ที่ซื้อ Ukiss Hardware Wallet ในปีนี้มีสิทธิ์ในการมิ้นตัว Alien เอ็น เอฟ ที Collection Limited สำหรับ Ukiss เท่านั้น สำหรับใครที่สนใจหา Hardware Wallet ดีๆ อยู่ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ukiss dot io หรือสามารถดูที่ลิงก์ของ description ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ